สองสามอ่ะ นี่ มาละ มาถึงกำลังมาถึงนะครับ กล่องพิมรี่พาย หัวจะมีไอ้หยังนะครับเนาะอันนี้กล่องที่สองที่มัน วันนั้นวันนั้นอันเนี้ยมันมาคนละรอบเนาะ อืม มีสองอันพอละ
กล่อง
ถ้าได้ตังกล่องละร้อยนี่ บะบะบะซื้อทำละ บะรุ่นทำละ
สงสัยเขามีดวงด้านนี้
อืม
โอ้โหมีซองสีชมพู
อันนี้มาซองสีชมพู ก็พอกำละ ซองสีชมพู
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
อันนี้อย่างอ่ะ
เหมือนเดิม
อ๋ออันนี้โกโก้
โกโก้รอบนี้มาเป็นโกโก้อันนี้ อ๋อ ถ้ากล่องนี่ร้อยเดียวนะ ก็นี่มาเอาละ
ตัวเยอะ
ปอ จบเลย <laughs> แสดงว่า
นี่เป็นรสเนี่ย
อันนี้กาแฟ กาแฟเนี่ย กาแฟเนี่ย
ลาเต้
ลาเต้มันว่านั่นนะกะ
ตัวกินห้ามเหรอมันเป็นอย่าง
ลาเต้นะกะเออเนี่ย
ลาเต้นี่สองอันที่สอง
มันมีโกโก้กับลาเต้พอละ
ร้อยเดียว
จบ
หนึ่งร้อย นี่เหรอสองร้อย
สองร้อย ปอ
ทำไมเป็นซองสีชมพูวะ เอาเมียใส่อย่างวะ
อืม
เอาไว้ที่โฟใส่งานซองงานแต่ง
อืม เอาไว้ใส่อันเนี้ยซองงานแต่ง <laughs> โอเคมาเอีย มามีอย่างเลยปอละกันนี่ เนาะ ปอแล้วเนาะกันนี่เนาะเมาแล้วเนาะ
อืม
<laughs> กาแฟนี่อันเนี้ยถุงละแต่ได้ก็
น่ากิน เออล้ำ ล้ำว่ะ
<laughs> ร้อยแปดสิบ
ก็แปดสิบเหลือถุงละร้อยแปดสิบนี่มันมีสิบสี่ซองก่อน
นี่ อันนี้ไอ้อันนี้ อันนี้โกโก้ โกโก้ มันเป็นอะไรเนี่ยก็ ลดความอ้วนก่อนนี่
เออขับถ่าย
ลดความอ้วน
เด็กและสตรีมีฟัน
ขับถ่ายอย่างประมาณนี้เนาะ อันนี้เนาะ
อ่านจบ เด็กและสตรีมีฟันคนให้นมบุตรคนให้
อันนี้นี่อันนี้ที่รีวิวไปให้แล้วนะครับ
แล้วมันก็มีว่าเด็กและสตรีมีฟันคนให้นมบุตรไม่ควรกิน
<laughs> อันนี้นะ อืม อืม
เออผมได้กิน
ไม่ต้องกินละ
แต่กินอันนี้โกโก้
สิบสี่ซอง
กินงาดำดีหนางาดำไปเลย สิบสี่สอง
อืมสิบสี่ซอง นี่ มีโกโก้ กับกาแฟ
เออ กาแฟมันล้ำเหรอ
ก็เหมือนอันเนี้ย เหมือนลูกอมกาแฟลาเต้นะ
ได้ไปได้ ได้ไปได้แน่
อืมกาแฟมันอันเนี้ยลูกอมลาเต้อะ คุณแม่ก็กินนมต่อไปอืม
ต้องกิน ใช่ไหม